ปกครองโอกาสที่จะเกิดสงครามเกิดขึ้นได้ไหมยากนะครับในสถานการณ์ปัจจุบัน เป้าหมายนะครับที่เดินเกมกันตอนนี้นะฮะเป็นเพียงสงครามนะอาวุธแต่ไม่ใช่เป็นการ จะ ใช้อาวุธรบนะแต่ต้องการขายอาวุธนะฮะสังเกตให้ดีพอจะมีข่าวยุว่าจะเกิดสงครามใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิสิ่งที่ตามมานะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ามีการแห่ซื้ออาวุธเป็นจำนวนมากประเทศที่ขายอาวุธนะก็เป็นฝั่งยุโรปที่ได้ประโยชน์จากการค้าอาวุธ นะครับก็ไม่มีของฟรีในโลกยูเครนก็แห่ซื้ออาวุธทั้งเยอรมันทั้งรัสเซียและก็ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้น่าติดตามนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้เรื่องของรัสเซียนะครับกำลังส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันไปทั่วโลก เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับยุโรปก็ระอุรัสเซียนะครับเบลารุสเปิดฉากซ้อมรบนะครับด้านเพนตากอนนะครับสุมไฟต่อย้ำปูตินยังไม่หยุดระดมพล นะครับรัสเซียเบลารุสเริ่มทำการซ้อมรบอย่างเป็นทางการนะครับเพิ่มอุณหภูมิความตึงเครียดที่มีอยู่ในฝ่ายตะวันตกขณะที่ พวกผู้นำในยุโรปยังคงผลักดันแนวทางทางการทูต นะครับเพื่อไม่ให้เกิดสงครามที่แดนหมีขาวบุกยูเครน กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกายังคงออกมาเตือนว่าปูตินยังคงเดินหน้าส่งทหารไปใกล้ชายแดนยูเครน และเบลารุสถึงแม้ว่ายูเครนจะมองว่าเป็นการรุกรานนะที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ในขณะที่ โกยเงินกันสนุกเลยทีเดียวนะครับอินโดนีเซียซื้อฝูงบินจากฝรั่งเศสนะครับอาจตามมาด้วยเรือดำน้ำสหรัฐอเมริกาอนุมัติขาย F-15 นะครับท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดกับจีนนะครับอินโดนีเซีย นะครับซื้อเครื่องบินขับไล่นะครับ ราฟาลจากฝรั่งเศสจำนวน 42 ลำนะครับอาจซื้อเรือดำน้ำของปารีสอีกจำนวน 2 ลำ ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาอนุมัติจัดซื้อฝูงบิน F-15 จำนวน 36 ลำนะครับจากกาตาร์ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นะครับก็เป็นหลักง่ายๆเลยในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผวารัสเซีย เบลารุสซ้อมรบนะครับกระสุนจริงเร้าพลเรือนสหรัฐอเมริกาออกจากยูเครนโดยด่วน นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเร่งเร้าพลเรือนของอเมริกันนะครับให้เดินทางออกจากยูเครนทันทีขณะที่การซ้อมรบด้วยกระสุนจริงของรัสเซียและการระดมกำลังทหารตามแนวพรมแดน โหมกระพือความกังวลของมอสโกจะยกพลรุกนะครับยูเครนในขณะที่สหรัฐก็มีการโชว์เหนือนะครับทดสอบครั้งแรกเครื่องบินคอปเตอร์แบล็กฮอคไร้คนขับ เฮลิคอปเตอร์นะครับยี่ห้อแบล็กฮอคนะลำหนึ่งซึ่งทำขึ้นบินนะครับอัตโนมัติปราศจากนักบินเป็นครั้งแรกที่ฐานทัพนะครับ ฟอร์ตแคมเบลนะครับรัฐ เคนตักกี้และดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีตามรายงานของสำนักข่าว CNN โครงการวิจัยขั้นสูงด้านกลาโหมซึ่งเป็นงานวิจัยของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริการะบุในถ้อยแถลงว่าเฮลิคอปเตอร์ ทำการบินเป็นเวลา 30 นาทีโดยไม่มีผู้โดยสารบนเครื่องบินแม้แต่รายเดียวเป็นครั้งแรกนะครับและอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในขณะที่ตำรวจแคนาดานะครับจับ กลุ่มผู้ประท้วงปิดถนนต้านวัคซีนโควิด -19 ขณะที่ม็อบเลียนแบบในนิวซีแลนด์ก็ปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจแคนาดามีการจับกุมคนขับรถที่ชุมนุมประท้วงมาหลายวันนะครับที่ต่อต้านมาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยการจอดรถปิดเมืองหลวงใน ออตาวานะครับ ตั้งขัดความขัดแย้งนะครับด้านการค้าพรมแดนกับอเมริกันโดยที่ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรีทรูโดนะครับประณามว่ารับไม่ได้กับการต่อต้าน รัฐบาลในขณะนี้พร้อมเตือนส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในขณะที่อีกซีกหนึ่งของโลกตำรวจนิวซีแลนด์เข้าสลายการชุมนุมบริเวณรัฐสภาในกรุงวิลลิงตันซึ่งเกิดแรงบันดาลใจจากแคนาดานะครับมีการจับกลุ่มผู้ประท้วงไปกว่า 100 คนเลยทีเดียว นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจหุ้นสหรัฐอเมริกันตอนนี้ก็ร่วงราคาน้ำมันตอนนี้ยังคงทรงตัวนะครับหลังจากที่อิหร่านมีการเจรจากับสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่ภาวะเงินเฟ้ออเมริกันพุ่งสูงในรอบ 40 ปีทองคำขยับขึ้น วอลสตรีทตอนนี้ก็ดิ่งแรงนะราคาน้ำมันทรงตัวหลัง มูลค่าผู้บริโภคในสหรัฐอเมริการ้อนแรงเกินคาดนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวดันราคาขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะซึ่งตอนนี้ก็เรื่องอัตราเงินเฟ้อในอเมริกันก็สูงอยู่ต่อเนื่อง ในขณะที่ชาวจีน 4 คนฮะลงทุนกินส้ม 30 กิโลเกลี้ยงสนามบินนะครับเลี่ยงการจ่ายค่า สัมภาระส่วนเกิน นะครับในอีกเหตุการณ์ประหลาดนักเดินทาง 4 คนจากจีนลงตัวด้วยการกินส้ม 30 กิโลกรัมภายใน 30 นาทีที่สนามบินแห่งหนึ่งในเมืองคุนหมิงมณฑลยูนานนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเพื่อพวกเขาจะได้ไม่ต้อง จ่ายค่าสัมภาระส่วนเกินที่เกินขึ้นมา ในขณะที่เจ้าชายชาลนะครับแห่งอังกฤษเพิ่งเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีก่อนมีผลตรวจโควิด -19 โอมิครอนในรอบ 2 เจ้าฟ้าชายชาลมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์อังกฤษ พระราชโอรสองค์โตในสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2นะครับเวลานี้อยู่ระหว่างการกักโรคหลังมีการตรวจโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่บวกเป็นครั้งที่ 2 จากการแถลงการของสำนักพระราชวังขณะที่สื่อมวลชน นะครับเผยพระองค์เพิ่งเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนะครับเมื่อไม่นานมานี้เอง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับปรากฏว่าอย่างกับเมืองเถื่อนเลยทีเดียวนะครับ นักการทูตเกาหลีใต้ชกหน้าบนถนนในนิวยอร์กโดนชกหน้านะครับแบบไม่คาดฝันยังจับคนร้ายไม่ได้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านักการทูตเกาหลีใต้คนหนึ่งฮะดวงซวยถูกชายแปลกหน้าทำร้ายร่างกายแบบไม่ทันตั้งตัวระหว่างที่กำลังเดินอยู่บนถนนสายชิปปิ้ง นะครับชื่อดัง The Fifth นะครับ Avenue ในย่าน มิดทาวน์นะครับแมนฮัตตันนะครับตำรวจชี้หลังชก ทำร้ายได้เดินไปจาก อย่างเดินจากไปฮะอย่างรอยนวล The Hill สื่อของอังกฤษ รายงานว่า นักการทูตคนหนึ่งฮะที่ถูกระบุว่าเป็นชายวัย 52 ปีถูกตำรวจสหรัฐอเมริกาพบในสภาพ ใบหน้าแดงก่ำด้วยรอยช้ำของการถูกทำร้ายอ้างอิงจาก สำนักงานแผนกตำรวจนิวยอร์กพบว่าตำรวจรับเรื่องเหตุเมื่อ 20:10 น.ซึ่งเหตุทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นที่ถนน เวสที 35 นะครับ ถนนบิฟอาเวนูนะครับทางย่านมิดทาวน์ แมนฮัตตันซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนชื่อดังก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้ที่น่าสนใจนะฮะก็เป็นเรื่องของการตรึงกำลัง ในการซ้อมรบอย่างเป็นทางการนะระหว่างรัสเซียกับเบลารุสนะครับก็สหรัฐอเมริกา ก็เชื่อนะว่าจะมีการทำสงครามเกิดขึ้นมีการเตือนพลเรือนให้ถอนตัวออกจากยูเครนทันทีนะครับขณะเดียวกันก็มีการส่งทหารจำนวน 3,000 นายไปก่อนหน้านั้นก็ปรากฏว่าเป็นการ ส่งไปเพื่อที่จะสนับสนุนในการอพยพพลเมืองของตนเองนะครับออกไปจากพื้นที่ ในขณะที่ความตึงเครียดไม่ว่าจะเป็นเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรป โดยฝั่งรัสเซียเนี่ยก็ส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกากำลังขายดิบขายดีฝั่งตะวันตกก็กำลังขายดิบขายดีเกี่ยวกับอาวุธนะจำนวนมหาศาลนะครับที่สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสขายให้กับประเทศในกลุ่มของเอเชียและในกลุ่มที่ข้างเคียงกับรัสเซีย ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองโอกาสที่จะเกิดสงครามเกิดขึ้นได้ไหมยากนะครับในสถานการณ์ปัจจุบัน เป้าหมายนะครับที่เดินเกมกันตอนนี้นะฮะเป็นเพียงสงครามนะอาวุธแต่ไม่ใช่เป็นการ จะ ใช้อาวุธรบนะแต่ต้องการขายอาวุธนะฮะสังเกตให้ดีพอจะมีข่าวยุว่าจะเกิดสงครามใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิสิ่งที่ตามมานะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ามีการแห่ซื้ออาวุธเป็นจำนวนมากประเทศที่ขายอาวุธนะก็เป็นฝั่งยุโรปที่ได้ประโยชน์จากการค้าอาวุธ นะครับก็ไม่มีของฟรีในโลกยูเครนก็แห่ซื้ออาวุธทั้งเยอรมันทั้งรัสเซียและก็ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในฝั่งของเอเชียเหมือนกันนะฮะก็มีการยุ ว่าให้สู้กันระหว่างไต้หวันกับจีนไต้หวันต้องแยกตัวเป็นอิสระปรากฏว่าประเทศที่ขายดีที่สุดคือสหรัฐอเมริกาขาย เครื่องบินนะครับให้กับ ทางฝั่งของไต้หวันไปไปมามาทางเกมนี้ก็สหรัฐอเมริกากำลังแก้ในเชิงหลักของเขาที่มีปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่กำลังสูงขึ้น ซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็สูงขึ้นที่สุดในรอบ 40 ปีนะครับปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นที่เกิดไม่ว่าจะเป็นสงครามไวรัสนะกระแสเรื่องของสงครามอาวุธปัญหาหลักๆนะครับเกิดจากสหรัฐอเมริกาพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการทำทองมาค้ำประกันทำให้สหภาพยุโรปเนี่ยเละเป็นโจ๊กเลยก่อนหน้านั้นก็ ถึงขั้นบางประเทศนะครับไม่มีเงินจะจ่ายนะครับให้กับก็คืนกองทุนการเงินในระหว่างประเทศด้วยซ้ำไป นะครับก็เลยส่งผลทำให้สถานการณ์ตอนนี้เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายวัคซีนนั่นหมายความว่าเกมนี้จะลากไปอีกยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 ซึ่งตอนนี้ยอดโควิด -19 กลับพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกหลังจากเทศกาลตรุษจีนเข้ามาและตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวกลายพันธุ์เขาเรียกตัวกลายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์โอมิครอน และก็กำลังมีตัวกลายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า BA1 กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน